ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Honda ครับ Wave 125i ครับ Wave 125 LED ตัวโฉมใหม่โฉมล่าสุดครับปัจจุบันนี้เลยครับปี 2025 ที่วางจำหน่ายนะครับก็วันนี้ติดตั้งชุดสัญญาณขโมยตรงรุ่นครับชุดปลั๊กตรงรุ่นเสียบเข้าตัวรถเลยครับไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆที่ตัวรถทั้งสิ้นครับรีโมทให้ในชุดครับ2ตัวครับใช้งานได้เหมือนกันครับสำรอง1อันก็เอามาใช้ทีละอันครับปลอกซิลิโคนสีดำสีแดงสีเขียวนี้ครับมีขายแยกต่างหากครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับการตกการกระแทกได้นะครับก็รีวิวการใช้งานเริ่มต้นครับเริ่มจากการล็อกรถครับล็อกแบบโหมดมีเสียงครับอันนี้คือมีเสียงคือถ้าคนมาขยับรถเรามีเลื่อนรถเราจะมีเสียงร้องแบบนี้เลยนะครับ ครั้งแรกครับเป็นการร้องสั้นๆเพื่อเป็นการเตือนก่อนครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกต่อเนื่องอันนี้นี่จะร้องยาวๆเลยนะครับ ครับเราสามารถกดล็อกรถที่เดิมครับซ้ำได้ครับกรณีอยู่ใกล้เคียงตัวรถแบบนี้ครับกดซ้ำเพื่อให้มันเงียบได้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยช่างมันครับเดี๋ยวมันดับเองครับ โอเคครับล็อกต่อไปครับแบบโหมดเงียบปิดเสียงครับกดล็อก2ทีครับช้าๆครับเข้าสู่โหมดเงียบปิดเสียงแล้วนะครับคือจะไม่มีเสียงร้องรบกวนผู้อื่นแล้วกรณีไปจอดบางสถานที่ทำงานโรงเรียนราชการหรือว่าไม่อยากให้มีเสียงร้องรบกวนผู้อื่นครับกดใช้โหมดเงียบได้นะครับแต่ยังทำงานเหมือนมีเสียงทุกอย่างครับถ้ามีการถูกโจรกรรมที่ตัวรถเราครับไม่ว่าจะล็อกแบบมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้นะครับจะกุญแจผีกุญแจโจรหรือกุญแจเราเองบางทีลืมมาไขก็ร้องเหมือนกันครับถ้ามีการมาไขปุ๊บร้องเลยนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับไขปุ๊บร้องเลยนะครับ สตาร์ทรถไม่ได้ด้วยนะครับสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าไม่ติดเลย ครับ ดับกุญแจรถก็ไม่หยุดร้องครับจนกว่าจะมีการกดยกเลิกที่รีโมทเราเท่านั้นครับหรือว่ากดซ้ำที่ตำแหน่งรถเดิมครับ เสียงถึงจะหยุดร้องครับเรากดยกเลิกก่อนนะครับถ้าเราจะขายรถเรา พอขายรถปุ๊บมันก็จะไม่ร้องแล้วนะพอเรายกเลิกไปแล้วนะครับ โอเคครับอีกฟังก์ชันนึงครับสตาร์ทรถด้วยรีโมทครับกุญแจไม่ต้องเสียบครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับกดปุ่มด้านล่างครับ2ทีครับช้าๆครับแบบนี้เลยครับสตาร์ทรถติดก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับไม่มีผลนะครับ กุญแจไม่ได้เสียบกุญแจวางอยู่นี่นะครับ โอเคครับดับรถครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปเราจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับทาง LINE แอดและ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ